Happy birthday to you อ่ะ
อ่าลองออกมา Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตบมือเลยค่ะเอาเป่าได้เลยค่ะเอาไปเป่าเค้กเลยนะอื้อหือเป่าเลยค่ะ
อ่ะตบมือค่ะเอาเป่าเลยบาย เอาเป่าแล้ว
โอ้เป่าให้หมดเลยสิลูก
โอ้โห
มีแรงไหมอะ
มาเป่าเร็วเป่าเร็ว
นี่แม่ช่วย
บายเป่าเร็ว
เร็วๆ
เอาเป่าเร็ว
เอามา มาใบเป่าด้วยค่ะมาใบเป่าด้วย
เป่าเร็ว
โอ้โห
เอาพี่โนช่วยว้าวโอเค
ว้ายเย้ เก่งมาใบกี่ขวบคะสองขวบสองขวบทำสองขว
สองชู สองชู
บ ชอบไหม ชอบเค้กไหมคะ
อ่ะกินเค้กไหมคะ
ร้อนค่ะ เค้ก
เอาไม่เหรอจะเป่าไม่เหรอ
เอาเป่าอีกไหมแม่จุดให้ใหม่เอาแม่จุดดอกเอาสองขวบเป่าสองอันเลยค่ะ
เป่าเลย
เออแม่ให้มาเป่าสองอันเลยค่ะ โอเค จับไม่ได้ค่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่าเลยค่ะ
ไอโนรอกินเค้กอยู่ไอโน
เอาเป่าเลย
ไอโนกินเค้กเปล่า กินข้าวหมดแล้วรอกินเค้กอยู่
เอาดิเอาเป่าเลยค่ะ เป่ามาใบเป่าเลย
พี่แล้วพี่สิ
โอเคเอาแม่แกะเค้กให้เก็บนะคะแม่เก็บแล้วนะ
เก่ง